หีเหม็นก็ไม่นานหีไม่เหม็นก็ไม่นานแม่ค้าหยุดการตอแหลแล้วค่ะ
คือที่อาหารออกช้าเพราะแม่ค้ามัวแต่ด่าผัวกับมัวเต้นนี่แหละค่ะร้านเจ๊กบด่าผัวคนดังย่านบางลำพูจริงอาหารนางเยอะหลากหลายอยู่นะระหว่างรอคือจะถูกนำเสนอด้วยทอดมันปลากรายฉันแนะนำให้สั่งแกแล้วมันเด้งหนึบมากน้ำจิ้มก็อร่อยชิ้นใหญ่ราคาแบบชุดละไม่กี่สิบบาทแล้วอาหารก็คือค่อยๆทยอยออกมาความจริงไม่ได้รอนานมากแกประมาณสิบห้านาทีฉันก็ถูกเรียกชื่อแบบนี้จ้ะแล้วคือไปครั้งแรกไปกันสองคนไม่รู้ว่า
กับ เอา ชาย ละ
portion มันจะใหญ่ขนาดนี้แกให้มาเยอะมากบอกตามตรงคือกินไม่หมดอาหารรสชาติดีเลยนะจัดจ้านแต่บางจานก็คือจะติดหวานนิดนึงต้มยำกุ้งแซ่บกุ้งตัวใหญ่แต่เนื้อมันไม่ได้สดเด้งขนาดนั้นชอบนะฉันซดน้ำเกลี้ยงเลยระหว่างกินเสียง
แต่ ระหว่าง
sound effect ambient ก็จะประมาณนี้จ้ะพวกผัดยอดมะระหมูกรอบอะไรเงี้ยก็อร่อยผักสดจานที่ฉันชอบมากก็คือผัดฉ่าคือถึงเครื่องแล้วจานใหญ่จริงยำก็มาแบบใหญ่เบิ่มแต่ว่ารสจะไม่ได้จัดจ้านมากไม่ได้จืดนะแต่คือคิดว่ามันแซ่บได้กว่านี้โดยรวมแล้วก็คืออร่อยเลยถ้าผ่านไปแถวนั้นเดี๋ยวจะแวะไปอีกนี้ก็คือไม่ต้องรอคิวแล้วด้วยแล้วอาหารก็ไม่ได้ช้าจ้าเปิดเพลงคือยุคเก้าสิบมากกินเล่นๆฟังเจ๊แกด่าก็สนุกดี
แต่ ยำ แต่ไม่ นี้ ตอน ไป
กูขอให้ได้ควยกูขอให้โดนควยเนี่ย ต้มยำกุ้ง
ถ้าเราเจ๊กบเชิญนั่งค่ะ